มาถึงตอนนี้นะครับเราพูดถึง CarAVAssist บางท่านอาจจะมองว่ามันก็เป็นแค่แอปพลิเคชันในการลงทะเบียนการใช้งานร่วม แต่ในความจริง CarAVAssist เป็นมากกว่าแอปพลิเคชันที่ใช้ในการลงทะเบียน CarAVAssist ไม่ได้เป็นแต่เพียงแค่แอปพลิเคชันในการจัดตั้งหน้าจอ แต่ยังทำงานรวมถึงในเรื่องของการจดจำนะครับ การใช้งานของอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์ ระหว่างตัวเครื่องเล่นในแต่ละรุ่นกับอุปกรณ์มือถือในแต่ละเครื่อง สมมุติว่ากรณีอย่างเครื่องเล่นตัวนี้เราใช้การตั้งค่าบนมือถือตัวนี้รูปแบบที่หนึ่ง อีกคันหนึ่งนะฮะที่เราติดตั้งกับจอที่เป็นตัว เก้า นิ้วนะครับ เราต้องการตั้งค่าแตกต่างกันออกไป กับขนาดหน้าจอที่แตกต่างกัน ตัวเครื่องจะสามารถจดจำลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันไปได้ รวมถึงรถหนึ่งคันเราสามารถใช้งานได้มากกว่าหนึ่งคน ดังนั้นในเรื่องของการจดจำในการใช้งานของแต่ละ user ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ตัวเครื่องสามารถที่จะทำงานควบคู่กับแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ อันนั้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ CarAVAssist ให้ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ต่างจากตัวแอปพลิเคชันโดยทั่วไป เสมือนว่าเรามีรถหนึ่งคันแล้วเราใช้กุญแจที่ต่างกันนะครับ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถจดจำได้ว่า Memory Seat ของกุญแจดอกที่หนึ่งกับดอกที่สอง มีการปรับเบาะเอนองศาเบาะต่างกันยังไง ก็เช่นเดียวกันกับตัวจอพวกนี้นะครับ จะสามารถจดจำมือถือที่เข้าใช้งานร่วมนะฮะผ่านการตั้งค่าของ CarAVAssist ดังนั้นเมื่อท่านเข้าในรถนะครับ มือถือจะทำการสื่อสารกับตัวเครื่องเล่น และจะทำให้การตั้งค่าแตกต่างกันไปในรถแต่ละคันด้วย ทีนี้เรามาลองเชื่อมต่อครั้งแรกดูนะครับสมมติว่าเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเก็บไว้บนตัวมือถือแล้วนะครับ เราก็เริ่มจากการที่เปิดแอปพลิเคชันบนมือถือก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ เหมือนเราทำการอ่านข้อกำหนดเขาเรียบร้อยแล้วก็กดเริ่มนะครับ พอกดเริ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ จอตัวนี้คือ หกสามห้าศูนย์ นะครับ ตัว แซด หกสามห้าศูนย์ ในระบบยังไม่มีนะครับ ผมก็จะทำการทำโดยการเพิ่มนะครับ ซึ่งการเพิ่มทำได้สองวิธีคือเพิ่มจากตัวเครื่องเล่นจับคู่กับตัวมือถือ หรือจะเอามือถือจับไปยังคู่เล่นเครื่องเล่นนะครับ กรณีนี้ผมขออนุญาตเริ่มจากการที่เอาเครื่องเล่นจับมาหามือถือนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆก็คือใช้ตัวเลือกตัวแรกครับที่เขียนว่า connect from Pioneer in dash receiver นะครับ เราแตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเข้ามาที่หน้าจอหลักนะครับ กลับมาที่หน้าจอหลัก ปัดไปทางด้านซ้ายมือ เลือกเชื่อมต่อ CarAVAssist นะครับ ตัวเครื่องจะทำการ disconnect หรือหยุดการเชื่อมต่อ Connected Car หรืออุปกรณ์ที่เราใช้ร่วมระหว่างตัวมือถือกับตัวเครื่องเล่นครับ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมแล้วนะครับ พอพร้อมแล้วเนี่ยเรากดขั้นตอนต่อไปคือ next นะครับ แล้วก็กดจากจอเข้ามาหามือถือ ครับเพียงแค่นี้แหละครับกระบวนการในการลงทะเบียนก็ทำเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้ผมจะมาลองอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่สองคือเราใช้มือถือเชื่อมต่อไปที่ตัว receiver ซึ่งข้อดีของการเชื่อมต่อของกรรมวิธีนี้เราสามารถที่จะโยนข้อมูลได้มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังการจัดเรียงไอคอน หรือรวมถึงในเรื่องของการตั้งค่าของเว็บเบราว์นะครับซึ่งมันสามารถโยนไปพร้อมกันทีเดียวนะครับก็ผมสาธิตดูเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มจากการลบนะครับอุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมต่อเอาไว้ ทำใหม่คล้ายเดิมอีกครั้งแต่กรรมวิธีก็คืออย่างนี้ฮะแตะเพิ่มเข้าไปนะครับเริ่มจากไอคอนข้างล่างที่เราเขียนว่าการใช้งานตั้งค่าในส่วนของภูมิภาคนะครับ จากนั้นก็เลือกภูมิภาคอื่นๆในเอเชียนะครับ ตามมาด้วยรุ่นที่เราใช้ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็น แซด หกสามห้าศูนย์ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะตั้งพื้นหลังนะครับในพื้นหลังผมจะเลือกจากตัว ภาพที่กล้องมือถือได้ถ่ายไว้นะครับผมก็เลือกเข้าไปที่ Library นะครับแล้วก็เลือกโหมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับขนาดของภาพนะครับสัดส่วนได้นะครับ แล้วก็ Apply นะครับ รูปหนึ่งนะครับ Apply นะครับ เมื่อเราตั้งค่าของ Background เสร็จแล้วเราต้องการโยนเข้าไปนะครับก็ง่ายๆครับ เราสั่งทำการเชื่อมต่อแล้วก็เลือกโอนจากโทรศัพท์เข้ามาที่จอนะครับกดเชื่อมต่อนะครับยืนยันแล้วก็โยน นะครับ เมื่อทำการโยนข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจะมีข้อความยืนยันผ่านหน้าจอ เรากลับมาดูเมนูหน้าหลักนะครับ สังเกตว่า wallpaper เปลี่ยนไปแล้วนะครับจากเดิมเมื่อกี้นะฮะหน้าที่เป็นพื้นๆก็จะกลับมาเป็นรูปที่เราใช้งานจากตัวโทรศัพท์มือถือที่เรามีรูปเก็บเอาไว้ในคลังนะครับเอามาสามารถใช้เป็น wallpaper ได้ และนั่นคือธรรมดาที่ไม่ธรรมดากับ CarAVAssist ที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการใช้งานจากเดิมที่มีอยู่ให้ง่ายกว่าที่เป็นนะครับ ก็ติดตามสาระดีๆจากทางเราได้ในตอนต่อไปนะครับในเรื่องของการใช้งานของเว็บเบราว์นะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ไง แล้วเราทำการตั้งค่าทำขั้นหน้ายังไง ติดตามกันในตอนต่อไปได้นะครับกับ Pioneer Thailand Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ